แถลงการสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย เรื่อง ขอประณามการอุ้มหายผู้ลี้ภัยทางการเมือง
เรื่องรองทาบทองอำไพ ใส
การต่อสู้ของผู้ถูกกดขี่ เพื่อความเท่าเทียมและความยุติธรรม อาจจะดูว่าการเหยียดผิวดูเป็นเรื่องเล็กๆหรือในประเทศไทยดูเรื่องของ ปัญหาการอุ้มหาย ดูเป็นเรื่องเล็กๆเพราะอ้างว่าเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งเท่านั้น แต่จริงๆมันไม่เล็ก เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการต่อสู้ของผู้ถูกกดขี่ แล้วขณะนี้เนี่ยมันได้บานปลาย เป็นการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมและความยุติธรรมซึ่งขณะนี้เป็นการต่อสู้ทั่วโลกละ เป็นการต่อสู้ของผู้ถูกกดขี่ที่ถูกทำไม่ให้เท่าเทียมไม่เกิดความยุติธรรม ดังนั้นในขณะนี้เนี่ยมันก็เลยบานปลาย ไปในประเทศต่างๆขนาดในสหรัฐ ภาพของโคลัมบัสนะรูปปั้นโคลัมบัสยังถูกโค่นล้ม แล้วก็อนุสาวรีย์นายพลหลีและนายพลอื่นๆซึ่งเหล่านี้เป็นนายพลของ สมาพันธรัฐภาคใต้ สงครามกลางเมืองระหว่างเหนือกับใต้ เหนือนั้นเนี่ยเข้าสู่ทุนนิยมต้องการแรงงาน แต่ใต้ในสหรัฐนั้นเนี่ยยังเป็นการใช้แรงงานทาสในเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นสงครามที่ยาวนานและมีคนเสียชีวิตมากมายนั้นเนี่ยอันที่จริงก็คือดูว่าเป็นการปลดปล่อย นะแรงงานทาสในภาคใต้แต่มันก็เข้าสู่แรงงานในฐานะผู้ใช้แรงงานในภาคเหนือเพราะว่าทุนนิยมก็ต้องการแรงงานเช่นกัน แล้วก็ แรงงานทาสในภาคใต้นั้นเนี่ย มันไม่สอดคล้อง กับประเทศสหรัฐซึ่ง ต้องการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมกันพอสมควรเพราะว่าเขาต้องต่อสู้กับเจ้าอาณานิคม ดังนั้นในขณะนี้น่าสนใจมากถ้าหากว่าพวกเราติดตามข่าวว่าในประเทศต่างๆแม้กระทั่งในประเทศอังกฤษในประเทศเบลเยียมประเทศเบลเยียมเนี่ยกษัตริย์เลโอปอลที่สองเนี่ย ก็ถูกจัดการ นะหมายถึงอนุสาวรีย์ในอังกฤษเนี่ยมีโค่นล้มรูปปั้นผู้ค้าทาสเอ็ดเวิร์ดโคสตัน แล้วก็เฮนรี่ดันดัส มันแสดงให้เห็นว่า ปัญหาการเหยียดผิว เหยียดชาติพันธุ์ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะมันก็คือการต่อสู้ทางชนชั้นและการต่อสู้เพื่อคนเท่ากันและเรียกหาความยุติธรรม แล้วมันก็บานปลายแม้กระทั่งในประเทศออสเตรเลีย แสดงให้เห็นว่าวิถีของอารยชนในยุคนี้นั้นเนี่ย นี่ขนาดมีโควิดนะคะ ต้องการ เป้าหมายก็คือ ความเท่าเทียม และความยุติธรรม ซึ่งดังที่เรียนได้บอกว่าความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนเท่าเทียมกัน เพราะนั้นต่อให้มีกฎหมาย นะมีกฎหมายมีรัฐธรรมนูญว่าคนเท่าเทียมกันก็ยังอุตส่าห์ไปออกกติกาย่อยๆเช่นในสหรัฐ ที่มีปัญหามาตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้วก็คือต่อให้ระบุว่ามีความเท่าเทียมกันก็ถูกกีดกันและมีการพยายามจะลอบฆ่าลอบอุ้มนะเช่นกลุ่มคูคักแคลนที่ใส่หมวกทรงสูง นะแล้วก็ใส่ชุดขาวก็มาตามล่าทาส ตอนกลางคืน และรูปการจิตสำนึกของคนผิวขาวซึ่งมีความเชื่อว่าตัวเองเป็นเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ที่ฉลาดกว่าเจริญกว่าสมควรเป็นนาย สมควรที่จะกระทำใดๆก็ได้ ขนาดออกกฎหมาย ออกมาแล้วว่าเท่ากันปรากฏว่ายังมีการแบ่งแยกว่าที่นั่ง ผิวดำนั่งไม่ได้หรือมิฉะนั้นผิวดำต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งจะไปอยู่ตรงผิวขาวไม่ได้โรงเรียนก็เรียนไม่ได้คือมีการ แบ่งแยกอย่างชัดเจน นี่แสดงให้เห็นว่าความเป็นอารยะที่แท้จริงนั้นเนี่ย เส้นทางเนี่ยใช้เวลายาวนาน เพราะฉะนั้นปัจจุบันการต่อสู้ของคนในยุโรป คนในสหรัฐคนในออสเตรเลีย ดิฉันชื่นชมว่า นี่เขาคืออารยชนเขาไม่ใช่คนผิวดำที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ ให้คนผิวดำเท่ากับคนผิวขาว แต่เขาต่อสู้ เพื่อให้คนนั้นเนี่ยเท่ากัน และเกิดความยุติธรรมที่แท้จริงต่อประชาชนเคยพูดว่า ถ้ามีความยุติธรรมในระบอบการเมืองมันก็จะรักษาระบอบนั้นได้ แต่ถ้าความอยุติธรรมเกิดขึ้น มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้ จะน้อยจะมากก็เกิดขึ้นได้ เพราะนั้นในขณะนี้เนี่ย อนุสรณ์ ของผู้ค้าทาส ของความเป็นนักล่าอาณานิคม ก็จะถูกเจ้าของประเทศเองเนี่ยคนที่มีความคิดก้าวหน้าเนี่ยบอก ล้มมันให้หมด โค่นทิ้งให้หมด มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ เขาต้องการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีงามและถูกต้อง ตรงนี้สำคัญมากนะฮะก็คือว่าที่แล้วมาผู้เขียนประวัติศาสตร์ก็คือผู้ชนะอันนี้เป็นสัจธรรม เมื่อผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าการต่อสู้เนี่ย แม้กระทั่งในประเด็นเหยียดผิว แล้วก็เหยียดชาติพันธุ์เนี่ยใช้เวลาเป็นร้อยๆปี ก็ยังไม่หมด เพราะนั้นทิศทาง เราจะเห็นว่าทิศทางพัฒนาการของสหรัฐ แล้วก็ในยุโรปมันก็จะเป็นทิศทางไปในทางที่ก้าวหน้าและนี่คือทิศทางของอารยชนที่ดิฉัน ชื่นชมนั่นก็คือลุกขึ้นมาต่อสู้นี่ไม่ใช่สู้เพื่อจอร์จฟลอยด์ แต่มันเป็นการรำลึกประวัติศาสตร์ของความโหดร้ายป่าเถื่อน เป็นการสู้เพื่อความเท่าเทียมกันของมนุษย์ และนำไปสู่ความยุติธรรมคือถ้าคนมันยังไม่เท่าเทียมความยุติธรรมก็ไม่เกิด แล้วสิ่งที่กระทำเกิดขึ้นกับจอร์จฟลอยด์มันเกิดมาเยอะ มากมายถ้าคุณไม่เท่าเทียมคุณยังเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติอยู่ที่ไหนไม่ว่าการปกครองเป็นอย่างไรก็ต้องมีการต่อสู้ สำหรับในประเทศไทย เรียนก็มองว่า สิ่งที่รัฐบาล อาจจะประมาทไป ในกรณี ของคุณวันเฉลิม ซึ่งทำให้ เยาวชนและก็กลุ่มต่างๆ กลุ่มคณาจารย์กลุ่มนักเรียนนักศึกษาแม้กระทั่งเด็กมัธยม ก็ออกมาเนี่ยเพราะอะไร เพราะทุกคนคิดว่าความยุติธรรมแล้วก็ความเท่าเทียมนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สหรัฐเขาไม่ได้สู้ในเรื่องการเมืองการปกครอง ของเราเนี่ยมันเป็นการกดขี่ไม่ใช่สีผิว แต่เป็นการกดขี่ทางการเมืองการปกครอง แล้วการกดขี่ทางการเมืองการปกครองเนี่ย ในท่ามกลางการต่อสู้เนี่ยมันเกิดการปราบปราม เกิดการอุ้มฆ่า เกิดการนำเข้าสู่คดีความมากมาย เหตุผล คนมาโต้กันว่าทำไมวันเฉลิมถึงต้องหนีไป ทางฝ่าย รัฐบาลมาบอกว่าไม่มีหนึ่งข้อหา112ตำรวจก็มีความสงสัย แต่ว่าวันเฉลิมเขาประกาศชัดว่าหนึ่งเขาไม่รับรอง การทำรัฐประหาร ไม่รับรองการใช้อำนาจ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการใช้อำนาจเนี่ยเป็นการใช้อำนาจ ในการจัดการกับเขาอย่างไม่ถูกต้อง และก่อนหน้านี้ก็ไปติดตาม ในครอบครัวเขาคุณแม่เขา สถานการณ์มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับการใช้การกดขี่โดยใช้อำนาจการปกครองของรัฐไทยเพราะว่าดูตามหลักการแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เคยทำมาแล้ว มีคนเสียชีวิตแล้วก็หายไปอุ้มหายไปอันนี้มันเป็น Old normal ไม่ใช่ new normal นะ Old normal ของรัฐ อำนาจนิยมไทยที่กระทำมาตลอดสังคมไทยไม่ว่าเด็กหรือคนแก่ก็ค่อนข้างจะเชื่อว่าก็มันทำกันมาอย่างนี้แหละ นะในการจัดการคนที่เห็นต่างคนที่ต่อต้านการทำรัฐประหารการยึดอำนาจ คุณไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเขา ไม่อยู่ในประเทศไทยก็เขาไม่อยากอยู่อ่ะ ไม่ใช่ว่าเพราะเขากลัว แต่เขาไม่ชอบเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าเขารับไม่ได้กับการทำรัฐประหารเพราะว่าถ้าอยู่แล้วเขาไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้นั้นเท่ากับเขายอมจำนนความคิดของเขา ทำไมเขาไม่มาอยู่ก็เขาไม่อยากอยู่อะ ภายใต้การปกครอง ของคณะรัฐประหารที่ยึดอำนาจ แล้ว จัดการกับคนที่อ้างว่าไม่มารายงานตัวการต่อสู้ใน ประเทศต่างๆสร้างกำลังใจ ให้กับมนุษย์และคนที่มีอุดมการณ์ว่า คนยังต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมของคน ไม่ได้เกี่ยวกับลัทธิการเมือง การเหยียดสีผิวการกระทำต่อผู้ที่อยู่ใต้อาณานิคมหรือสีผิวต่างๆหรือการกระทำต่อมนุษย์ที่ไม่เท่าเทียมกันและไม่ยุติธรรมเนี่ย จะมีการต่อสู้ร่วมกันซึ่งเดนคิดว่านี่คือธงของการต่อสู้ที่ถูกต้องและก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกันในประเทศไทยค่ะ
คือฟ้าใหม่ใกล้มา นำมวลธาตุ